สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม MORMING แน่นอน วันนี้พาทุกคนมาล่าสมบัติเพื่อตามหาวันพีชกับเกมใหม่ล่าสุด One Piece Fruit of the New World ตัวเกม เทิร์นเบส ที่มาพร้อมกับระบบภาษาไทย มาดูกันว่าเกมใหม่จะสนุกขนาดไหน ตัวอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ส่ง Nnext ไป 2 ล้าน sub ด้วยนะจ้า เติมเกมที่ไหนดี โอ้ เจอแล้ว 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย พร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษ มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100% แพ็กวันพันแมนถูกที่สุดในประเทศไทย เติมง่าย ใช้แค่ UID อย่าลืมใส่คูปอง MORMING เพื่อรับส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ยืนหนึ่งเรื่องเติมเกม 24 Pay เท่านั้น สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม MORMING แน่นอน วันนี้เราอยู่กับช่อง Nnext กับเกม One Piece Fruit of the New World นะครับ อย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปนะครับเนี่ยคือเกม One Piece Turn Based ภาษาไทยเนี่ยภาคใหม่ EP ที่2นะเพราะว่าหลังจากที่ผมได้ทำการเล่น EP ที่ 1 ไปนะครับกระแสตอบรับดีมากนะครับแล้วก็ตอนเนี้ยตัวละครของผมนะเป็นสีทองเกือบจะทั้งทีมนะใครที่อยากเล่นอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามส่ง Nnext ของเราไป 2 ล้าน sub ด้วยนะครับขาดประมาณ 3 แสนก็จะ 2 ล้านนะครับแล้วก็ช่องเรามีสมาชิกเพียง20 บาท 35 บาท 50 บาทเพื่อใครก็ภาคคอนเทนต์Free Fire Roblox One Punch Man แล้วเกมอื่นมากมายนะครับสามารถสมัครกันเลยนะครับมีชื่อเขียวแล้วก็สติ๊กเกอร์ได้เท่ใช้นะครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับอย่าลืมไปเติมที่ 24 Pay เลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปอง อย่าลืมใส่คูปอง MORMING บอกเลยคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับก่อนที่คุณจะทำการเล่นเนี่ยคุณจะต้องทำการดาวน์โหลดโปรแกรม X7 Game ก่อนเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ปักหมุดเนี่ยพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้ทำการกดเข้าสู่โปรแกรมเนี่ยเพื่อค้นหาคำว่า Fruit of the New World เนี่ยก็จะเจอรูปนามีนะครับให้คุณทำการดาวน์โหลดเกมเนี่ยแล้วก็สามารถเข้าเล่นได้แบบผมนะในตอนนี้คือผมเล่นมาจนถึงด่าน3/24แล้วนะเดี๋ยวมาดูทีมของผมล่าสุดนะคือเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวผมจะมาหวดกับบาร์กี้นี่เป็นไงผมบอกกันนะคือแบบ ถ้าเราเนี่ยเล่นไปเรื่อยเขาจะแจกตัวละครให้เราเว้ยแล้วก็จะเป็นแบบว่าบางทีก็จะสุ่มได้บ้างรวมเศษได้บ้างคือแบบตัวละครเนี่ยหาง่ายจัดเลยนะตอนนี้ผมมีกราฟนะครับมี RO นะมี RO เสร็จปุ๊บมีแฟรงกี้นะครับมีโบอาแฮนค็อกแล้วก็มีก็อตอุซบนะในทีมของผมนะเดี๋ยวมาดูกันว่าทีมของผมนะจะโหดขนาดไหนบอกเลยว่าตึงจัดดูฟูฟับฟูฟับฟูฟับนี่ไงปุ๊บนี่ skill กราฟโคตรเท่ผมบอกเลยนะเหวี่ยงโซ่เข้าไปคือแบบตายยกตี้อะเป็นไงคือผ่านง่ายจัดนะแล้วเป็นภาษาไทยด้วยนะสำหรับใครเนี่ยที่เป็นแฟนวันพีชนะผมบอกเลยนะว่าไม่ควรพลาดนะแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้เราทำนะเห็นปะเนี่ยผมได้รับอุปกรณ์มานี่ผมเก็บไว้ก่อนนะ แล้วก็นี่อันนี้คือ quest นะอันนี้เป็น quest ให้เรารับ quest นะครับเราก็จะได้พวกผลไม้ทองคำเอาไว้ทำการลุยต่างๆนะแล้วผมก็จะไปลุยนี่มาครับนี่โอ้แต่นี่ผมคิดว่าไม่แน่ใจว่าผมจะสู้ไหวไหมนะให้ผมสู้กับมีฮอกเหลือเวล200แล้วนะเดี๋ยวต้องลอง test ก่อนนะหูพลังห่างกันครึ่งหนึ่ง พลังห่างกันครึ่งหนึ่งจะอะไรไปสู้ก่อนนี่ครับแฮนค็อกผมยิง skill ไปก่อนหนึ่งทีปุ๊บสู้กับมีฮอกแล้วกราฟของผมก็เหวี่ยงลูกตุ้มเข้าไปโอ้โหเลือด เลือดแทบไม่ลดเลยนะ โอ้โหแล้วผมจะไหวไหมเนี่ยมาหัวเข้าไปนะหัวเข้าไปหัวเข้าไปหัวเข้าไปแต่คือมีฮอกมันไม่สวนผมสักครั้งเลยนะมันก็ยืนนิ่งให้ผมตีนะโอเคผมก็จะตีแบบนี้ไปเรื่อยนะเป็นไงลุยลุยจัดนี่เป็นไงโอ้โหโดนแล้ววะโดนมีฮอกแล้ววะจังหวะนี้ <laughs> แรงจัดโดนทีเดียวแตกยกตี้นะแล้วก็มี cutscene ขึ้นมานะก็จะเป็นโซโลนะครับที่สู้กับมิฮอกนะครับในอนิเมะนั่นเองนะช็อตนี้คือโซโลเขาจะโดนฟาดหลังนะหลังแหกนะฮะแล้วก็แพ้นะครับเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยโอเคไม่เป็นไรเราก็ต้องทำการปั้นตัวละครก่อนไงแพ้เขาก็จะให้เราเนี่ยทำการใส่อุปกรณ์นะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการนะครับอัปเกรดโปรกราฟของผมนะฟิงโอเคแล้วก็ยัดไป โอเคยัดให้เป็น60ก่อนนะแล้วก็อันเนี้ยคือถ้าสมมติว่าเป็นอุปกรณ์ซ้ำกันเราสามารถตีบวกได้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะอัพตัวละครของผมให้เป็น60ก่อนนะไอ้พวกตัวละครที่เป็นสีทองนะแล้วผมก็จะไปลุยด่านต่อโอเครอบนี้ผมจะอัพแฮนค็อกนะแฮนค็อกของผมตอนนี้เป็นเลเวล50เรียบร้อยแต่ว่า ของผมหมดนะทรัพยากรผมหมดนะเดี๋ยวผมขออนุญาตติดตั้งอุปกรณ์บางส่วนก่อนนะ ที่มันสามารถทำการติดตั้งได้นะอุปกรณ์ถอดอุปกรณ์โอเคแล้วก็แฟรงกี้ตัวสุดท้ายของผมนะแล้วก็สวมใส่อุปกรณ์ยาแล้วก็ไปลุยนะผมจะไปลุยนี่เป็นไงไปลุยต่อปุ๊บอ่ะมา นี่ตอนนี้เราเริ่มเจอกับในเฮ้ยหูยหมีใหญ่ว่ะหมีใหญ่ <laughs> จริงๆไม่ได้ชื่อหมีใหญ่นะมันชื่ออะไรนะไอตัวน่ะ คูมะ มันชื่อคูมะมาครับปุ๊บแล้วก็โบอาแฮนคอผมนี่คือ skill เขาสวยด้วยนะเขาทำ cutscene ดีจัดนะครับสำหรับเกมนี้แล้วก็เป็นภาษาไทย turn-based นะใครที่อยากเล่นเกมวันพีชผมบอกเลยนะว่าภาคนี้สนุกจริงเว้ยไม่งั้นผมไม่ไปเล่นจนแบบว่ามีตัวละครแบบว่าระดับ SSR จนแบบสุดหรอกนี่เขาก็จะมีกิจกรรมให้เราหมุนเพื่อรับของโหผมไม่ได้ ผมได้เหรียญไอ้นี่ว่ะเหรียญทองว่ะผมไม่ได้เกาะม่วงว่ะโอเคมา อันนี้ไม่ผมยังไม่สู้ตอนนี้ผมจะลุยด่านนะผมจะลุยด่านก่อนไปสู้กับแฟรงกี้ก่อนปุ๊บมาให้ไปสู้กับบาร์กี้ก่อนแฟรงกี้อะไรล่ะปุ๊บมาครับปุ๊บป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 ับเข้าไปหวดหวดเฮ้ยแต่แฟรงกี้ตัวผมแบบจะตายว่ะทุกคน ขนาดเลเวลสูงแล้วนะเจอมอนฟันเกือบตายนะ <laughs> ขนาดตัวละครผมโหดแล้วนะไปด่านถัดไปจริงๆคือเราสามารถติ๊กแล้วก็ให้เขาลุยด่านถัดไปแบบ auto เลยก็ได้นะแบบไม่ต้องกดอะเดี๋ยวคอยดูนะผมทำให้ดูนะแต่ว่าต้องผ่านด่านนี้ก่อนนะฟุบนี่ครับ RO ของผมนะปล่อย skill น้ำแข็งไปเรียบร้อยอะเนี่ยมันจะมีติ๊กถูกอยู่นะครับก็คือเราจะสามารถทำการต่อสู้อัตโนมัติได้เลยนะสำหรับใครที่แบบไม่ค่อยว่างนะก็แค่ติ๊กปุ๊บมันก็จะลุยด่านเลยนะก็อย่างที่ผมบอกเลยนะให้คุณทำการดาวน์โหลดโปรแกรม X7 Game ก่อนนะแล้วก็เข้าสู่โปรแกรมเพื่อค้นหา Fruit of the New World นะครับรูปจะเป็นแบบนามินะรูปนามิแบบหันข้างอยู่นะครับให้คุณนะทำการดาวน์โหลดเกมนะแล้วก็เข้าเล่นได้แบบผมนะส่วนใครนะที่อยากเล่นเกมอนิเมะอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็น One Piece Dragon Ball Naruto Bleach นี่ครับหรือว่าดิจิมอนโปเกมอนนะก็สามารถไปดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้ที่โปรแกรม X7 Game นะตอนนี้คือใช้งานง่ายจัดนะเพราะเป็นโลกภาษาไทยนั่นเองโอเคตอนนี้ผมเจอกับคาบาจิแล้วนะมา ไอ้ที่มันขี่จักรยานล้อเดียวนะไอ้พวกของลูกน้องแฟรงกี้นะครับมาครับเอ้ยบาร์กี้ผมจะแฟรงกี้อย่างเดียวนะเพราะตัวละครในทีมผมมันมีแฟรงกี้ไงแล้วก็แฟรงกี้กับบาร์กี้มันก็จะกี้กี้เหมือนกันนะแล้วก็หัวเข้าไปนะแต่ตอนนี้เหมือนแฟรงกี้ผมจะแตกว่ะโอเคผมคิดว่าน่าจะต้องไปทำการอัปเกรดก่อนนะไม่งั้นเนี่ยมันจะแย่นะโอเคเดี๋ยวผมมาท้าทายอันนี้ก่อนมา โหพลังห่างกับผมครึ่งนึงยังไงผมก็ไหวอยู่แล้วฟุบนี่เข้าไปหวด เดี๋ยวผมหาทรัพยากรมาอัพแฟรงกี้ของผมก่อนไม่งั้นเดี๋ยวตายแน่นอนนะเพราะตัวละครของผมเนี่ยตัวแท้งมีแค่เจ้าตัวแฟรงกี้เท่านั้นนะที่เหลือคือแบบว่าตีไกลซะส่วนใหญ่นะโอเคแล้วก็กดทำลายนี่เห็นไหมเราสามารถผ่านแบบ auto ได้เลยนะคือง่ายจัดนะถ้าเราทำการผ่านแล้วนะก็จะมีแบบด่านหาเนี่ยพวกเนี้ยอันนี้คือต้องใช้ในการอัพตัวละครนะผงเวทอ่ะ แล้วก็มาลุยต่อนะครับไปครับฟื้บโอเคมา ผมจะปั้นทีมให้โหดๆนะแล้วก็ไปสู้กับมีฮอคให้ชนะนะแต่ตอนนี้คือต้องใช้เวลานะผมบอกกันนะเพราะมีฮอคกับพลังมันสูงมัน ulti สวนกลับมาทีเดียวคือเราก็ตายหมดตี้แล้วเราก็ไม่ไหวหรอกโอเคเราจะได้ลงวันละ2รอบนะครับให้เราทำการลงไปนะอ่ะอันนี้เหมือนกันนะจะได้เศษม่วงนะเราก็เอามาหลอมได้ตัวละครม่วงนะสำหรับเศษม่วงนะโซนเศษทองนะเล่นไปเรื่อยเดี๋ยวเขาจะแจกนะครับแล้วก็เราสามารถหลอมตัวละครสีทองได้นะแต่ว่าเราสุ่มนะคือมันจะสุ่มออกนะครับว่าจะได้ตัวละครอะไรนะอย่างผมเนี่ยก็จะได้แฟรงกี้ได้แฮนค็อกได้ RO นะครับได้กราฟอะไรพวกนี้นะอ่ะ แต่ว่าไอ้ก๊อตอุซบนี่เขาแจกนะ <laughs> เขาแจกเพราะมันเก่งสุดในเกมไงก๊อตอุซบอะโอเคแล้วก็ผ่านเสร็จปุ๊บนะครับเดี๋ยวผมจะทำการกดลูกเรือก่อนตอนนี้ผมต้องอัพแฟรงกี้ก่อนนะไม่งั้นแย่แล้วนะครับเดี๋ยวตายนะครับ เพราะว่าตัวแท้งของผมเดี๋ยวมันจะตายเดี๋ยวผมเอาให้เป็น60เลยนะ60แบบกราฟนะโอเคเรียบร้อยนะครับแล้วก็อุปกรณ์จริงๆมันสามารถตีบวกได้แต่ผมยังไม่ค่อยอยากตีบวกเท่าไหร่เดี๋ยวผมอัพแฮนค็อกให้เป็น60ด้วยดีกว่าแล้วก็มาอัพก๊อตอุซบต่อนะโอเคฟึบก๊อตอุซบมา ปึ๊บโอเคตอนนี้เรียบร้อยนะยา EXP ของผมหมดนะครับเดี๋ยวค่อยไปลุยด่านนะเห็นไหมก็จะมีพวกเนี่ยเห็นไหมเราสามารถทำการนะครับรับของต่างๆได้นะมาดูกันว่าวันที่3ที่ผมเล่นมาเนี่ยผมจะได้รับอะไรตอบแทนบ้างนะโอเคอ๋อนี่คือเขาจะให้เราเติมเงินนะแต่เราสามารถกดรับผลไม้ทองคำฟรีได้อยู่นะแล้วก็จะมีนี่เห็นไหมพวกนี้นี่เห็นไหมอันนี้คือสามารถรับของได้หมดเลยนะ ปึ๊บนี่แล้วก็รับเช็คอินโอเคเช็คอินมาปึ๊บเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดรับเฮ้ยผมได้อุปกรณ์สีม่วงว่ะวันนี้ว่ะ สุดจัดสุดจัดแล้วก็รับผลไม้ทองก่อนปึ๊บโอเคแล้วก็เช็คอินรายเดือนโอเค คือผมบอกกันนะว่าเกมนี้เรื่องโคตรเพลินอะเพลินแบบ คือแบบแทบไม่อยากจะหยุดอะคือมันกดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วมันก็จะมีอะไรแบบให้เราได้ลุยต่อเรื่อยๆไงเห็นไหมเนี่ยแล้วก็มาเคลียร์ quest รายวันแล้วก็จะได้รับกล่องอีกนะครับแล้วก็จะมีเนี่ยพวกความสำเร็จต่างๆให้เราเล่นนะคือมันเพลินเว้ยไม่ใช่อะไรเว้ยแล้วผมก็จะทำการกดนะครับไปครับแล้วก็รับของเฮ้ยโอ้ยผมได้ชอปเปอร์ว่ะได้ชอปเปอร์4ดาวว่ะรอบนี้โอเคแล้วมันก็จะมีพวกเปิดเชื่อมโยงด้วยนะอันเนี้ยสำหรับตัวละครนะเนี่ยผมกดให้ดูอ่ะเนี่ยแล้วกดมาที่ตัวละครนะมันก็จะมีพวกแบบ เชื่อมโยงนะมันจะมีสมุดภาพเชื่อมโยงต่างๆนะครับว่า เราสามารถได้รับตัวละครไหนบ้างแล้วนะเห็นไหมนี่คือตัวละครของผมนะไอ้พวกสีทองเนี่ย <coughs> ถ้าแบบว่า มันก็มีแบบว่าโอกาสที่ได้ตัวซ้ำนะแต่ส่วนมากเขาแจกเหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหมผมได้กอนอุซบมาหลายตัวจัดแล้วก็พวกนี้พวกตัวสีทองที่เหลือนะผมเปิดมานะผมเปิดมานะทุกคนอ่ะแล้วก็กดต่อสู้ไปที่ด่านขีด30นะ3-30มาครับฟื้ฟ้าฟูฟ้าหัวเท่าไหร่หัวเท่าไหร่ปลูกปากปลูกปากคู่ขนาดผมอัพมาแล้วมัน แฟงกี้ผมมันบางยังวะทุกคนผมรู้สึกว่าแฟงกี้ผมมันจะบางเกินไปนะอ่ะ ไปครับลุยต่อลุยต่อเดี๋ยวค่อยหาอุปกรณ์ว่ะผมคิดว่าต้องใช้พวกอุปกรณ์สีม่วงมาใส่แล้วล่ะไม่งั้นแบบว่ายืนไม่ไหวนะเดี๋ยวตายนะไม่งั้นตัวแทงผมจะแตกนะ เดี๋ยวมันจะแตกไงปุ๊บแล้วมันก็จะไม่ไหวไงมา โอเค ปุ๊บเรียบร้อยผ่านจังหวะนี้ก็ผ่านด่านมาโดนว่าผมใส่อุปกรณ์ม่วงแล้วนะแฟรงกี้ผมจะยืนได้ไหมนะปุ๊บมา ปุ๊บแล้วก็ลุยต่ออีกรอบนึงครับพร้อมที่จะลุยเรามานานแล้วก็หัวเข้าไปหัวเข้าไปโอเคยังพอยืนได้อยู่ยังพอยืนได้อยู่นะปุ๊บแล้วก็แนวหลังของผมก็ยิง skill ไปแล้วก็ได้แล้วปิดฉากด้วยปู่กราฟเรียบร้อยเรียบร้อยผ่านเป็นงานตึงจัดแล้วก็ลุยสักด่านหนึ่งมาฟูฟ้าฟูฟ้าคือบอสด่านนี้คิดว่าน่าจะได้เจอกับบาร์กี้แล้วล่ะผมคิดว่านะปุ๊บแล้วก็นี่เป็นไงมีฮิวเลือดด้วยนั้นแล้วก็ได้เวลาฟาดปั๊มเข้าไปหนึ่งทีโอเคตึงจัดเรียบร้อยอย่า ใครที่อยากเล่นนะอย่าลืมนะอย่างที่ผมบอกนะคือว่า ให้คุณทำการดาวน์โหลดโปรแกรม X7 Game ก่อนนะครับผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ปักหมุดนะครับดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้คุณทำการกดเข้าสู่โปรแกรมเพื่อค้นหา Fruit of the New World นะครับจะเป็นรูปนามินะครับแล้วก็ให้คุณทำการดาวน์โหลดเกมนะครับส่วนใครที่เป็นแฟนเกมอนิเมะนะครับต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Bleach One Piece Dragon Ball Naruto นะครับ Digimon Pokemon แล้วก็สามารถไปดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้ที่โปรแกรม X7 Game นะคือตอนนี้ใช้งานง่ายเพราะว่าเป็นระบบภาษาไทยนะครับแล้วก็มีแจกโค้ดนะครับทุกวันทุกเกมด้วยนะสามารถไปดาวน์โหลดได้นะผมก็ได้ทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมจบแล้วนะก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบอย่าลืมส่ง NX ของเราไป2ล้าน sub แนวใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวมันเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม